กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสู่ขู่สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บอนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ดีเนาะทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้เออเนาะอ่าบ่าวดากับเดินทางมาหาน้องคำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะโดยสิมาอ่าถามอ่าอาการเพิ่นเนาะโดยเมื่อวานนี่ก็เพิ่นเป็นไข้เนาะโดยเป็นไข้โอ้ยเป็นไข้เวียนหัวเพิ่นว่าเนาะเจ็บหัวมัวตาเป็นวิงเป็นเวียนเพิ่นว่าโอ้ยน้ำกินกะบ่มีเพิ่นว่าโดยเนาะพอดีเบาดาก็ได้ไปซื้ออ่ายมซื้อยามาให้เพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้เอ้ยโดยโดยเมื่อวานนี้เนาะโอ้ยเว้าก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ยเนาะได้ไปซื้อยามาให้เพิ่นและก็น้ำเนาะโดยมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องโดยมาถามอ่าเบิ่งอาการเพิ่นเนาะว่าเป็นจังใดอาการดีขึ้นแล้วบ่เนาะหรือจังใดโอ้ยโดยโดยโดยเนาะโดยโดยไปโอ้ไปล้มน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะโดยโดยมาฮอดเฮือนถึงซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้สิเป็นเฮือนเพิ่นอ่าเฮือนพ่อเพิ่นเนาะโดยโดยทางนั้นก็สิเป็นเอ่อเฮือนเพิ่นเนาะโดยทางนั้นเนาะอืมมากับปั๊บเพิ่นอยู่เฮือนพอดีพี่น้องเอ้ยปาดพี่น้องเนาะโดยโดยโดยยังได้โตโน่เฮ็ดหยังอยู่ดิโตโน่เนี่ยอ่าที่โทเนาะโดยปาดที่โทพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปโอบไปล้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอืมบรรยากาศมื้อนี้ก็แดดพี่น้องเนาะดีแน่แต่ว่ามีลมเพิ่นว่าเนาะโดยโดยไปโอบไปล้มน้ำเพิ่นน้ำกันพี่น้องเนาะไปพี่น้องอืมมาหอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโดยเนาะอันนี้คือซีเมนเฮือนพ่อแม่เพิ่นเนาะแต่ข้าวแต่กี้เฮือนพ่อเพิ่นอันนี้ซีเมนเฮือนเพิ่นอ่าอยู่กับผัวเนาะแต่ตอนเพิ่นอ่ายังบ่ทันได้เลิกลากันเนาะโดย
เก็บขยะก่อนนะ
เฮ็ดหยังเด้สาวคำ
ลูกอยู่ท้องขนมลง
โอ้โดยโดยสบายดีสาวคำ
สบายดีผู้ใหญ่ใจดี
โดยโดยโดยสิเฮ็ดหยังเด้เนาะ
คนเนาะ โอ้ยลูกกินท้องขนมลงมา
โอ
เก็บ้ก่อน
ยโดยเก็บกวาดได้นางเอ้ยปาที่เถอะ
ลูกถิ่มลงมา นั่นก็มาเก็บน้ำแม่ติล่ะ
โดย เอาสบายดีพ่อ สบายดีป้าลุงเร็ว
สบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดีปะเล่น
สบายดีพ่อตู้แม่ตู้
อันนี้คือหน่อย
ไปคือเก่งแทนัดชานะลูก โอ้ยโดยโดยโดยคือเก่งแท้เนาะ เอาเอาเอานี่ คนเก่งๆเนี่ยต้อง ต้องได้ของรางวัล นี่ มีรางวัลมาฝากมาเนี่ยขอบใจเด้อสะ ขอบใจเด้อ อ้าวดีใจ
ๆ
ปั่นน้องเด้อลูกปั่นน้องเด้อ ปั่นให้น้องแน่ลูก แกปั่นกันกับน้อง อ่าทีโทคุณ
ยี่
แซ่บบ่ อยากกินขนมบ่ ไอไอโตโน่ปั่นน้องเด้อลูกเด้อ โดยโดย <laughs> โดยใช้ลูก
นี่นะเวนเจ
แซ่บแซ่บ ปั่นน้องน้ำเด้อน่ะเด้อใช้แกเป็นบ่ล่ะแกเป็นบ่แกเป็นบ่ มาลุงแกให้ไหม มาลุงแกให้ไหมลูกมาโอ้ยโดยโดยโดยผู้นี้นะว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยนัดชาเนี่ย อันไหนลูกอันนี้อันนี้ โดยเดี๋ยวลุงแกให้เดี๋ยวลุงแกให้แกให้น้องนัดชาก่อน อ๋อ เอาลูกอ่ะนี่ อย่าญาติน้องเด้อลูกเด้อ นี่อันนี้โอ้ยโดยโดย อืมดีใจได้ขนม
ขนมยัง
เอาอันนี้เจ้าแม่นยังเลยนี่ลุงก็บ่เคยกิน เป็นยังไงครับมันแซ่บเราบอกลุงเลยเด้อ อันนี้สิเป็นบัตรเพิ่นติเนี่ยบัตรกระตุนนี่ให้บ่เนี่ยงามๆนี่โอ้ยนั่นของเล่นตัวนั่น มาลูกแกะให้มาขนมมา มาเจ้าสิกินเดียวนี่บ่
กินได้
อ๋อ เอาลูกอ่ะ ปาทิโต เอาลูก โอ้ยขอบใจเด้อจ้ะ ขอบใจเด้อลุงว่าดู เบิ่งเบิ่งลุงแกะให้เบิ่งอืมนี่พี่น้องเอ้ย ของเล่น
ขนมเชิด
อ้าวของเล่น
ขนมนุ่ม
เออว้าวบูปินพี่น้องเอ้ย อ่าทีโท โดยโดยอย่าดื้อเด้อลูกเด้อเบิ่งคอยลงอ่า ถ่ายคลิปข้างล่างก่อนเด้อเนาะ อืมแม่เจ้าเก็บขยะเพิ่นวะ ลูกกิน ขนบขนมละทิ่มลงทั่วทีบเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ อืมเนี่ยโดยโดยโดยเก็บเอาไปร่วมกันเช้าคำเอ้ย กระตุกได้ยังใช้ได้บ่เนี่ยกระตุกเนี่ยหรือแตกละ
ตุกน้ำมันเอาไว้ใส่ซื้อน้ำมัน
โอ้ยเก็บไปไว้ไอ้ผู้เด้อผู้อยู่ตารางเหล้าผู้เด้อ หรือว่าขึ้นไว้อยู่เทิงเหล้าผู้ก็ดี โดยโดย อืมนี่ เมียนมัดไว้ได้เช้าคำเอ้ย
หาลูกจนถ้าจะไปสักวันลูกนอนจังสิว่าสัก
โอ้ โดยให้ลูกรับลูกนอนซะก่อนเพิ่นว่าจักสิซักเนาะ โอ้ยเพิ่นเก็บขี้เหงื่อขี้ยุกพี่น้องเอ้ย ได้ขนบขนมมาฝากเพิ่นแล้วเพิ่นกินแล้วเพิ่นทิ่มลงตามภาษาเด็กน้อยแหล้วเนาะ โอ้ยบ่ว่ากันแหละ อ่าที่โทษพี่น้องเอ้ย
เด็กหน่อยลูกอยู่แหละถีบลูก
แม่นเข้าเจ้าบ่ทันจักหยังดอกสาวขำเอ้ย อืม สาวขำ เก็บกวาดเฮือนเพิ่นว่า ให้มันสะอาดสะอ้างเพิ่นว่าเนาะโอ้ยดูดูดู
มันยังกินบ่ได้ได้
บอกกินหมดละ
ใช้ลูก ของเหลนของเหลนอันนั้นนะของเหลน
กินยังหมดละ
ของเหลนได้นะบ่แม่นของกินได้นะ ของเหลนเด้อ
ขนมแม่ขนม
โดยบ่แม่นบ่แม่นของกินได้ของเหลน
อันนี้ขนมสีดำมัน
โดย โดยขนมสีดำ
อันนี้มันก็ติดกัน
โดยโอ้ยเก็บขนาดเพิ่นว่า
แล้วสักก่อนบ่ได้จังสิปัด
โดยบ่แล้ว
กวาดตอนหลัง
บ่ได้หยังกวาดอีกเนาะ โดยโดยโดย เก็บตัวมันเป็นพวก อ่าถุงยงถุงยางนี่แหละสาวคำเอ้ย
โกกระป๋อง
โดยกระโปะกระป๋องให้มันเป่ามันแป่นนี่แหละเนาะ
ลูกเอามาหลีดได้ของแค่หน่อยลูก
โดยโอ้ย โอ้ แม่นนั่นแหละเนาะเด็กน้อยกับของเฮือนน้อย ของคู่กันอยู่แล้วเพิ่นว่า
เก็บมา ลูกเก็บมาหลีด
อืม นี่ปงนกปงนมหมู่นี่เนาะโอ้ย อันยายอยู่ก็ดูบ่ค่อยดีเด้เพิ่นว่าเพิ่นก็เก็บทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย อืม โดยโดยโดย
เดี๋ยวจังเสียไปจุด
เออเก็บใส่สอบไว้นางเอ้ย มันแล้วจังเอาไปจูดไปเผา ทำลาย ให้มันเป่ามันแปลน
เอาตัวนอกเกิน
อืม โอ้เกิบน้องตัวโน่ยังใช้ได้อยู่บ่นะ
ได้อยู่
อืมแน่ข้างหนึงเด้อสะนาง
เด้
โอ้พี่ลมพัดมาข้างนี่
ทางหนึ่งมาค่ะไปมันเสียอีกมีอีกของนัชชานะผมมีมันเสีย
โอ้จักมาหน่อยลักคากลักคาบไป โดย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 
ของนัชชามันเสียแล้วเล็กเดียว
โดย เออ โดยโดยโดย โอ้สาวคำบ่สวดขึ้นถึงเทียงบ่เพิ่นว่า โดยปะขึ้น ฮ้อนแดดได้เนี่ย
เขียนกระหกแม่ลูกสาว
โอ้ยลูกน้อยจังซี่แหล้วนางคำเว้ย
ติดกัน
เก็บกับท่านแล้ว
ยังติดกันนะ
นี่ได้ขนม
ขนมติดกัน โอ้ยโดยโดยปุ่น อ่าที่โต ขนมติดกันมาคำน้อยวะ แม่นแล้วลูกน้อยเนาะ ก็ต้อง
อันเฮาเก็บไปลูกภาษาออกมาหนนะ
แม่นแม่นเด็กน้อยสาวคำเอ้ยบ่ว่ากันดอก โดยโดย อ่ามื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นบ่อยู่บ่มื้อนี้
ห้าพัน
ไปหาทาน ไปลงทานบ่ลงเตาบ่
บ่ไปเอาน้องเขา
โอ้ไปเอาทานมาไว้ดังไฟ
เพิ่นหากะจีไปหลินน้ำหมูน้ำผวกไงเพิ่นไปตะกี้มีแต่เพิ่นนอน
โอ้โดยโดย
อยากไปหาหมูหาเพื่อนแล้วเดี๋ยว
โดยให้เพิ่นไปเนาะ
เพิ่นไป
โดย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 
ตะกี้เพิ่นมีแต่นอน
อืม โดยโดย
สบายดีเด้อผู้ใหญ่ใจดีหมดทุกคน
สบายดี โดยเนาะ
เออ ขนมทะเลว่าเราทะเล้กินน่ะ
โอ เก่งเก่งเก่งกินมันเบิดเด้อลูกเด้อกินเบิดเด้อ
เยอะ
ลุงซื้อมาฝากกินมันเบิดเด้อ โดย ซื้อมาขนมมาฝาก
อันนี้มันเชื่อกันเลย
หลานๆพี่น้องเอ้ยเห็นได้ เป็นแน่ได้เนาะ อ่าเป็นไข้เป็นหนาวเมื่อวานว่าเป็นเวียงเป็นเวียนนะเป็นแน่ใดไข้แน่แล้วบ่
ใครใครแน่แล้ว
อืมดีขึ้นแล้วเนาะ
มาช่วยมาได้แจกขนม
มาถามเบิ่งอาการอ่า
มาช่วยมามาแจกขนม
สาวคำพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ก็ได้เนาะ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
นี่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 
เจ้า กินยมกินยาแล้วบ่มื้อนี้นะ
กิน
กินแล้วเนาะ โอ้โดยโดยเอาเด้อลูกเด้อขนมนี่เด้อ กินยาแล้วเพิ่นว่าเนาะ เอ้ยอีนางหน่อยคือเก่งแท้อันนี้ เอ๊ะคือเก่งแท้ลูก กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ กินข้าว
กินแล้วแต่เสาและกลางป้ลาคาคอ
โอ กลางปลาคาคอ
อืมพอไปตึก
อ้าว
พอไปตึกแฮเนาะ
แล้วได้ปลา
มาสู่ลูกกินกับหลาน
โอ
พอมันไป้ตึกแฮในเมื่อวานเพิ่นบ่อยู่
โดยโดย โอ้เพิ่นบ่อยู่วัดนี่เพิ่นไปตึกแฮ
เออเพิ่นไปตึกแฮเพิ่นไปหา
ไปหาอยู่หากินเนาะ
เพิ่นไปหากินมาให้ลูกให้หลานกับเพิ่นลูกเพิ่นไปแล้วก็
โดย
แล้วอยากแนวกินแล้วก็บ่ได้ชูซื้อดอกอ้าย
โดยถ้าเพิ่นไปก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ
เออก็บ่ได้ซื้อเนาะ
หาปูหาปลา
เงินละเล็กละน้อยก็เก็บไว้ซื้อจำเป็น
อืม โดย
อันเพิ่นบ่ตะกี้น่ะเพิ่นมีแต่นอนนอนแหละแนวกินแนวอยากก็มีแต่เฮา
โดยโดยโดย
ซื้อจนบ่มีเงิน
จนหมดเงินเนาะ
อืมบ่มีเงินแล้วบ่มีไผเอาให้
หาก็ บ่เป็น หาอยู่หากินก็จักสิหาอีหยังพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะ
ไปรับจ้างทำงานก็บ่ได้ลูกน้อยๆ
คันว่ามีอ่า บ่อนเฮ็ดการเฮ็ดงานหรือว่าบ่ได้ยากลูกน้อยหยังว่าเนาะโอ้ยโดยโดย
พอสิได้แกะอยู่
โดย เออไปนั่งข้างแม่ลูกๆเด้อเออนั่งลงไอ้ตัวเนาะ
บ้านเฮาเพิ่นบ่มีงานทำได้มีแต่ยามเกี่ยวข้าวดำนาหน่อย
แม่นแม่นบ้านเฮา บ้านเฮาบ่มีงานทำใด
มีแต่ยามเกี่ยวข้าวดำนา
แม่นมีแต่ยามเกี่ยวข้าวยามดำนาเนาะ
อันเบิดซองละยามเกี่ยวข้าวยามดำนาแล้วก็บ่มีงาน
โดย แม่นแม่นนางเอ้ย
เฮาก็ได้ไปอยู่เกี่ยวข้าวกันพอเพิ่น
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างนะบ่
เออพอเพิ่นเอาลูกให้
โอ้โดยโดย
มันลูกก็ใหญ่เติบเลยนะ
โดย ก็เอาลูกให้เนาะอืม โดยมื้อนี้มื้อนี้อาการดีขึ้นหลายเนาะ
อืมดีขึ้นหลายแล้ว
โอ้โดยโดย
คันเฮาบ่นอนมันก็บ่ได้อยากหนักหัวได้พอมินี่เอ้ย
เอ อโดยโดยคันคันเฮานอนหลายน่ะอันนั้นเนาะ
มันอยากหนักหัว
อ๋ออยากหนักหัวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยคันเฮานอนเฮาบ่ลุก แน่แฮงเต็กเนาะ คันเฮาเฮาคันเฮาอันนั้นนะเฮาก็ไป อาบน้ำแน่สครับเนาะอาบน้ำไปย่างลุกนั่งลุกเล่นตามห่มตามเงานี่แหละ
สิสวยๆนะ
คันเฮานอน
ติดกัน
อยู่เพิ่นแฮงไมเกรนอยากขึ้นเด้
ติดกัน
เออกินลูกกิน
เฮาเฮาให้เพิ่นไปอยู่หลินกลางเว้นน่ะพอนะก็คือเห็นกลางคืนเฮาบ่อยากให้ไปนะเฮาไกลลูกน้อยสองคนน่ะ
โดย ยัง พ่อใหญ่นะ เอ อย่านบ่
โอ้ยบัดว่าบ่นอนมันบ่มีประต่างประตูหั่นเด้อ้าย
โอ้ยโดยโดย
มันบ่มีแนวหลอกแนวหลอกมัน
โดยเนาะ
บ่มีแนวหลอกเลย
ย่านแหล้วเนาะ
ยาก
โอ้ยบ่ว่าแล้วอยู่
เฮือนพัดแคมทางแหน่หั้นนะเฮา
เอ่อ โดยเฮือนผัดแคมทางอยู่
จักคนดีคนหายผ่านมาสิมาขึ้นเฮาก็บ่จักเนาะ
โอ้ยแม่นความเจ้าได้นางคำเอ้ย
กลางค่ำกลางคืนก็ เฮาบ่ให้ไปเฮาอะ
เออให้
กลางวันกลางเว้นน่ะก็ไปแหน่
คันจังยังจังเว้นนี่ให้แน่เนาะไปใส่มาใส่ก็ได้เนาะ
จักหน่อย จักหน่อยเพิ่นว่าเห็นคนแปลกหน้ามาเพิ่นสิเอิ้นหาไผพอเพิ่นว่าไปหลิ้นดึกดื่นก็บ่มา
โดย แม่นนั่นแหละจักสิเอิ้นให้ไผมาช่วยเนาะ
เรือนบ่มี เรือนบ่มีประต่างประตูปิด
อืมโดยโดยโดย หักยาอ้ายซื้อมาให้นั่นยังอยู่บ่
ยัง
โดยกินไปเบิดจักสุดแล้ว
อยู่ว่าสอง
เบิดสองสุดแล้วก็ดีขึ้นเพิ่นว่าเนาะโอ้ยโดยเก็บไว้เด้อ
อืม
ยาน่ะเด้อ คันกินบ่เบิดแล้วเก็บไว้
เก็บ เออเก็บเสียงไว้แล้ว
โดยเสือกไว้ได้อย่าให้อัน
จะหน่อยเด็กหน่อยสิ
เด็กน้อยเห็นได้โดยอย่าให้ลูกเจ้าเห็นได้เจ้าน้อยเพิ่น
เอาเสียงไว้อยู่สูงๆบ่
เออเสื่องไว้บนสูงๆพู้เจ้าน้อยเขาเจ้าสิเอามากินโอ้ยอันตรายได้ เด็กน้อยนี่บ่คือผู้ใหญ่เขาได้ อืมโดยโดยโดย อันคือว่าเห็นไปในห้านเนาะเห็นไปในห้านอัน
เอาไว้
ลุงบอยโดย อัน เออเออกินลูกกิน
มันสิป้อนเจ้าเด้อ
เออสิป้อนมันสิป้อนลุงเลยโอ้ยเนาะ นัชชาคือเก่งแท้บ่
สิป้อนลงวินนี่แล้ว
สิป้อนลุงบ่กินโลดดีละนะ ลุงกินแล้วกินโลด เออลุงบ่กินดอก กินแล้วกินซะเออ เออมีผู้ใหญ่ใจบุญบ่
อืม
เพิ่นเอาให้โดย
ใจบุญเพิ่นซื้อเครื่องให้อยู่ห้านนั้น
ลุงบอย
ลุงบอยเพิ่นเลยให้เฮาไปเอา
โอ้ โดยโดย โดยสาวซุยบ่สาวซุยบ่มา
เจ้าซุยแล้วก็
โอ
ทางบ่บอ้ยนำ
โดยโดย เมื่อวาน นี่แหละเนาะเฮาไปมอบ เงินให้สาวซุยเนาะโดย
เจ้าซุยมันซื้อเครื่องครัวให้เป็น
โดย มีคุณยายเนาะทาง
เป็นปลาแดกน้ำปลาเนาะ
คุณยายทางเมืองนอกอะไรเนาะเพิ่นอ่า
ลูกก็ตื่นนั้นหนู
ฝากเงินมาให้เบาดานี้เนาะเป็นสะพานบุญเนาะให้มาอ่า ให้อ่าสาวซุยเนาะเป็นเพิ่นเป็นผู้อัน
ลูกก็ตื่น
แล้วก็ให้ให้ให้สาวซุยเนาะเอามาให้เจ้าอีกครั้งอีกเทื่อหั่นเด้เจ้าคำโดยให้ซื้อเครื่องครัวเพิ่นว่าเนาะ โดยก็ได้หยังแน่ล่ะเงินห้าร้อย
เอาบ่จักไงมันมันมันรวมกันเลย
รวมกันเลยบ่
เออ
โอ้โดยโดย
มีมีมาม่ามีน้ำปลา มีน้ำตาล แล้วก็มีนมเนาะ มีขนมลูก
โอ้โดยเครื่องใช้เฮือนครัวเนาะ
อืม
โดยน้ำแป้งนัวเดี๋ยวบ่ได้เอาบ่นะ
บ่บ่ได้เอาเฮามีอยู่เป็นนัวกับ
อ๋อพอได้กินอยู่
เออ
มันไม่ใช่วะ
โดยโดยโดย
เป็นนัวกับเกลือน่ะยังอยู่เฮาเลยบ่ได้เอา
เออโดย ยังพอได้กินเนาะ
อืม
เอาแต่ซุ่มพวกมาม่าเนาะไข่ได้เจ้าบ่ได้เอาบ่
อืม ไข่ก็เอา
โอ้โดยโดยเอา
อันนี้เป็นบาทแต่
เป็นสบู่
เจ้า
เป็นบาท
แพบยาสีฟันจะซุยซื้อให้
อ๋อโดยโดยโดยเบิ่งลูกเบิ่งอย่าบังกล้องข่อยเด้อ
สบู่ จื้อให้
อันไหนก็
แถบยาสีฟัน
แผบกับยาสีฟัน
อืม
โอ้
เซ็ต
โดยโดยโดย
อันนี้ของซาวซุยบอกมาของลุงบอยได้จะให้เบิ่งมันจะมีอยู่ในนี้สุดหนึ่ง
อยู่น้ำกันบ่
เออมันอยู่คนละหม้อง้
โอ โดยโดยมีลุงบอยแน่เพิ่นว่าโดย มีผู้ใหญ่ใจดี
ลุงบอยเป็นไข่กับขี้หมอมา
อ๋อโดยเนาะ
กับขนมโลนึง
มีผู้ใหญ่ใจดี support เข้ามาทางลุงบอยน้ำแน่เพิ่นว่า
นี่เด้นี่
โอ้นั่งลงหน่อยมีหยังแหน่เบิ่งโอ้
ลุงบอย
เบิ่ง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 
เอาไข่ไก่น้ำบ่
บ่บ่ออกมากะจ้ะ
เออไม่ไข่นี่นี่
มีไข่ไก่น้ำแน่บ่
เออไม่ไข่ไก่หนึ่งแตะ
โดย
มีขนมหนึ่งโลนะ
อืมมีขนมเนาะมีขนมแล้วก็มี
มีน้ำตาล มีน้ำปลา
อันไหนลูก เออบ่ทันได้สุกเด้อน่ะเด้อกินบ่ได้เด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่คุณยายใจดีทั้งลุงบอยเนาะ
มีน้ำ โดยฝากมาทางลุงบอยน้ำแน่เนาะ
อืม
โอ้โดยโดยโดยแล้วก็ทางสาวซุยบ่
อืมทางสาวซุยน้ำ
อืม
ยาลูกมันกินบ่ได้
ระวังตกลูกระวังตกระวังตก
เป็ดได้นี่มันกินบ่ได้
โอ้ยจิตเอ้ยเอาไว้สูงๆเด้อไว้สูงๆเด้อ
ด้วยของน้ำได้ปิด
เอาห้องน้ำก็ต้องห้อยไว้เด้อสาวคำเอ้ย
หอยและ เฮาบ่หอยเท่าหนึ่งลูกเฮาไปเทศที่หมดเพิ่งจะซื้อมาหักกองน้อยกว่านี้
โดย เด้ออ้ายสิบอก
อืม
หนึ่งซันไลท์นี่ ว่าง่ายๆของของใส่นี่จะต้องห้อยไว้สูงๆให้วิทย์
สไลด์กะ
ให้วิทย์มือเขาเจ้าเลย
เฮาอันใส่ขวดน้อยไว้เห็นใส่ขวดน้อยมาใส่อ้ายเฮาบ่ใส่ขวดใหญ่
โดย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  บ่บ่บ่ไหวหมดเนาะ
อืม
โดยแล้วก็เป็นซุ้มน้ำปลาซุ้ม แตงคั่วกินนี่อย่าไว้ต่ำ โดยโดยเอาไว้สูงๆโลด
ก็มีอันนี้เด้นี่
โดยเด็กน้อยเพิ่นบ่จักหยังดอก
เดี๋ยวจะเอาออกมาให้เบิ่งเด้อ
โอ้ยพุ่นโดยโดยโดยโอ้ป้าดเถอะ
อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีทั้งลุงบอยเนาะ
โดย เออเออโอ้ยเอาขนมมาให้ลุงอีกแล้วโอ้ยลุงบอกกินเอาไว้ลูกเอาไว้ โอ้ยังเอาให้อยู่อ้าย <laughs>
แล้วก็มีน้ำตาล
มีน้ำตาลน้ำแน่
อืมของลุงบอย
อยากแกะบ่ เออเดี๋ยวเอาให้ลุงเอามาลุงสิแกะให้
มีน้ำตาลมีขนมโลหนึ่งมีโฟหนึ่งแพ็ค
โดยมีปีโป้น้ำแน่เนาะ ไข่ในห้องซาซุยบ่หรือห้องลุงบอย
ใส่ไข่ของลุงบอย
โอ้ยโดยโดยโดย
ไข่หนึ่งแตะ
โดยโดยโดยเนาะ อืม สาวคำกับสีได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงแกะให้แล้วลูกเนี่ย อ่ะกินรส สาวคำกับสีได้ อ่า อุ่นใจมีแห้งไปโอ้ยหลายมือเติบอยู่ดอกเนาะ โดยเนาะโอ้ย จะได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมาทุกคนเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวนางคำกับลูกให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ร่ำให้รวยเมื่อหนา
เบิ่งแล้วบ่ขอแกะให้เบิ่ง โดย
ขนมช็อกโกแลต
อันนี้นะเจ้าลูก เนาะโดยต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะเบิดสุขุสุคนเนาะ ทั้งคุณยายก็ดีเนาะทั้ง อ่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งลุงบอยก็ดีเนาะ ที่มาช่วยเหลืออ่าสาวคำเนาะเพิ่นก็โอ้ยสิได้กินไปหลายมื้อเติบเพิ่นว่าเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะ ขอ อ่าอวยไส้ให้พรให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เบิดทุกๆท่านเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ
แข็งแรงเบิดทุกคนเด้อ
โดย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาเด้อครับเด้อเนาะ โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเมื่อหนาเนาะ
โดยให้ร่ำให้รวยเมื่อหนาเด้อเนาะโดยสุดสุดท้ายนี่ก็ขออันให้สาวคำก็ให้ช่วงให้เศร้าซะเด้อสาวคำเด้อเนาะ เป็นไข้เป็นหนาวก็ได้
เออขอบคุณ
ให้ซื่นให้หันซะ
ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อ
โดยโดยโดยเนาะ
ขอบคุณพ่อน้องมินนี่หลายๆเนาะ
โดยโดย โดยถ้าว่ามี
ที่มาซอยยื่นมือเขามาซอยเป็นสะพานบุญให้
โดย โดยเป็นสะพานบุญให้คุณยายเนาะ
ให้
โดยถ้าว่าเนาะ อ่ามี เอฟ ซี หรือว่าป้าลุงใจดีทางใดอยากซอยเพิ่นเพิ่มเติมเข้ามากะ ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าสิทางลุงบอยก็ดี หรือว่าติดต่อมาทางอ่าพ่อมินนี่ก็ดีเนาะ Facebook เฮากะพ่อน้องมินนี่พี่น้องเอ้ยพิมพ์เข้ามาเนาะ โดยแต่ว่าเพื่อนอาจสิเต็มแล้วโดย
โตโน่โตโน่
แต่ว่ากดติดตามเด้อเนาะเลือกกับ Facebook แม่น้องมินนี่ก็ได้เนาะโดยถ้าผู้ใดอยากอ่าซอยเหลือ สาวคำเพิ่มเติมก็ได้เนาะโดยโดยเอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
สบายดี
สำหรับคลิปนี้
อยู่ดีมีแห้งได้หลายเด้อผู้ใหญ่ใจดีมาสู่คน
โดยสำบายดีสำบายดีเนาะ